ตายแล้ว
มาครับ ครัวอนาถาครับวันนี้อนาถาของแท้ดูละ
มันกินได้ในตาละ
เนี่ยอนาถา อนาถาไม่บอก
มันไก่พูดเหรอ
โอ้โห
ไม่เห็น
ฮะ
ไม่เห็น
โอ้อันนี้มันเห็นนะ
กินเนื้อครับ อันนี้เนื้อริ้วเนื้อเสียด เนื้อติดมันเนี่ยเนื้อมัน
เอาแบบนี้เขาได้
สับ
ลงก่อนลงก่อน
คั่วครับผัดเผ็ดเนื้อขั่วเนื้อ
ครัวอนาถากินเนื้อ
ครัวอนาถา
เออถากินเนื้อเนี่ย
เนื้อกินได้ซอยจุ
เวลามันจะผ่า
โห ไล่สด
อนาถาตรงไหนเนาะ
ไล่ไล่ไล่สดหาหนู พอมาถึงบ้านขั่วเนื้อ
หัวเนื้อ
อ่า
มันก็สูตรไหนชุดนั้นคือกันไล่สดหาหนูไปถึงบ้านขั่วเป็ด
เดี๋ยวไปซอยจิ้วตัวในคอกน่ะ
โอ้ งอนี่ ตับเนื้อ
อย่า
ทำไมตับเนื้อมันเนี่ยมันต้องติดมีดวะ
นะ
ก็เอามีดสับ
เหนียว
ก็เข้าใจแต่ว่า
ปลาน้ำปลาไหม
เอ้ยคนไหน
มันชอบติดมีดขาวๆเนาะ
แกถามมันชอบ
แล้วมายังไงยังไม่ไปเข้าบ้าน
ฟิวไม่ได้ถามไหมฟิว ดูซื่อ ออกไฟไปแล้วครับ
ว่าครับวันน้ำพริกเดี๋ยวเตรียม
เขาดังหลายข้าติด
อืม เดี๋ยวน้ำล้างครกใส่
ไหนเขาบอกใส่นางนาคกรอเลย
เออเอาตากมาเลยฟิว
เอา
ตากกันอ่ะ
เออ
โอ้ยกที่หนึ่งอะยกที่หนึ่งอะ
ยังไม่ทันนอนเลย
ลำมวยเลย ปัดที่ก่อนครับ
พี่ว่าน คอยเสิร์ฟเนื้อให้ปูดู
เออเอาเครื่องปรุงมา เอาเนื้อมา
มันเป็นพระเอกให้ปูดู
น้ำปลาขวดบีบนี่เลยอ้วน นี่มันเค็มกว่านั่น
ปลาเขาเนี่ย
เออน้ำปลาขวดนั้นไปให้ผู้ดาเออเตรียมไว้
ขวด เออ ส่วนเนี้ย พอพริกก่อนไฟไม่ติดเลยอยู่
โหก็จะดูถูกแก๊สธรรมชาติ
ทอดหอยก่อนมีบังไฟก็ทำไมเนาะโอ้โห
ก็เอา
มาพูดมันหวาน
ต้นหน่อยไหนวะผมเพราะว่าเค็ม
หวาน
หอยเค็มนี่
อืม
ใส่ปลาร้าด้วยไหม
ก็ยืนบังไฟวะ
เดี๋ยวอ้วนแกเด้
ใส่ปลาร้าไหม
เดี๋ยวกูต่อให้รอดหนึ่งยังไม่ได้ทำคลิปเลย
นี่มาพัดน้ำมันหอยก่อน
แล้วก็สอน
มีใครสอนด้วย
แต่มึงก็สอนมึงยังไม่จับไหมฮะ
มั่ว อืม เอาเนื้อซะ ไอ้เนี่ยครับเนื้อซับไปแล้ว ทำเป็นชิ้นไม่ไหว เคี่ยวไม่ได้
ปัญหาพันหลอแล้ว
อ้วนบางไป ไอ้อ้วนบางไป
นี่อะไรนี่ผงชูรส
ผมรถดีไหมแดงดูที
ยัง
จัง
เขามีรถดีมาใกล้ได้ไม่ใช่ไหม
มีรสไก่ไม่ใช่รสดี
เออนั่น ก็มันมีได้กูเพิ่งดูในโทรศัพท์เพิ่งดู
มีรสหมูรสไก่
ไอ้ซองส้มๆอะไรนั่น
อืม
รถไถรถถังมีไหม
มี
โอเค
รถหวยอะ
เอา
ได้ต้านไปเลยนายฮะ
ปืนใส่เตาดิ
นั่งคุยนั่งคุยกับเด็ก
นั่งต่ำนี่น่ะไม่นั่งเลยสูงด้วยโอ้บางไฟ
ครับเดี๋ยว
ใส่
เอาปืน
มึง
ดาวีดาเถอะไอ้ฟิวไอ้ปูพัดมึงก็วีเถอะ
อะไรมาใส่ เออ
มึงไม่ฟันพื้นเลยอ้วน
มีแนววีไหมพัดอ่ะ
นี่
นี่สังกะสีน้อยอยู่ไหน
มึงจะวีให้ขี้เท่าผิวขึ้นเข้ากระทะน่ะ
อ๋อ ไม่จะเรียกวี
หาน้ำใส่โคกก่อน ต้องใส่น้ำล้างโคกแล้ว
ที่ทำไมเขาใส่น้ำล้างโคกงูไหม
เอาดูสิว่า
มันขี้คร้านล้างเลยทีหลังมันล้างไปตอนนี้
อ๋อมันเด็ดคีโมเด็กน้อยว่า
อืมแล้วก็ว่าน้ำล้างโคกอร่อย
อ๋อมันคีโมเขาว่าน้ำน้ำโคกใส่ก็เข้าแล้วอร่อย
เออ
การล้างโคก
มันขี้คร้านล้างโคกก็ใส่ หนีเธอไหนหมดไอ้ตา เมื่อเดินหนาตัวขาวโพงก็เก่าเลย
บอกคลิปเดินไปเถอะ
บอกเขาว่าไงไปถามเขาว่าไม่หนายังไง
ใช่ผมชูรสแล้วบอกเลย
นี่ต้า ไปถามเขาว่าไม่หนายังไง
ไม่ใช่
ถามคนไหน ตา
ตาลาบเลือดเลย
<laughs> ตารับเลือด
ดารา
เนี่ยต้องถ่ายด้วยตาลาบเลือด
อะไรนะคืนคืนเดินเพนอะไรนะ
อะไรไม่สบาย
เป็นเดือนเพ็ญเธอเป็นเมนได้ไง
<laughs>
อ๋อมึงนั่งงานเหรอ
คอยวีไฟคอยเล่นแก๊ส
มีไฟเลย
อ๋อนี่ฟิว หัวลิง
ทำเนี่ย
มึงนั่งถือไว้พาไปนั่งใต้สะพาน
ไม่เอา
ไม่มีตังค์แค่
กูว่าถือปุ๊บ กูรถมาแล้วไปเหรอ
ใช่เลยไหมล่ะ
อยู่กับไอ้อ้วน
มา
ได้ไหมพ่อเขา
โอ้โห
ฮะ
มึงเนี่ย
อยู่ไหนวะ ไม่อยู่นะ
อยู่บ้านบอกเขาอยู่ไหนถามเขาว่า
มึงเขาอยู่ในบ้าน
ปลา
น้องกินแม่งทั้งใบเลยเลย ไม่ต้องโกงแม่มัน
ดีแล้ว โอ้พื้นเปียกงาม เนี่ยมีไดไอด้วยเป็นไงเข้าหากล้องด้วย
อือหือ อือหือ
ดูดีใช่ไหม
อยากรู้ว่ารูนั่นมันเป็นอะไรน้ำเต็มรั่วทุก ทีทุกลม แล้วตรงนี้ตรงนี้ค่อยไปใส่นั่นเลย หนูมันเหยียบหรือใครมันยุบ
โอ้
นี่หอยเชอรี่มันของร้อยใหญ่กันนี่แต่งั้นก็เป็นโคตร
มันติดเลยพื้นมึงอ่ะ
ไปไหนไม่ได้ไกลแล้ว
เจอละ
นะครับ
น้ำมันหม้อจะไม่มี
นี่
ไม่มีบ้าเลยกูเติมเต็มถังกูเติมมาห้าสิบบาท
เรียบร้อยแล้วครับ ขั่วเนื้อสับ
ใช่ไงหมายถึงคันอื่น
เสียงคัน
ใส่ใบกะเพราครับ
เสียงคันแดงนั่นเลย คันของไอออมวะ
เออ
อ้าว
ใส่ไป
ทำไมค่อยเติมพรุ่งนี้กันเลย ไอ้ห่าเออว่ะ ไม่ได้ไปเติมกันเลย ไปยังไง
ไม่เอา
เออใส่ไป หมดยัง
แนะนำเลยไหม
ไม่ใช่
หรือเปลี่ยนเปลี่ยนมือเข้าเลย
กล้องมาใกล้ๆนี่ครับ ผัดกะเพราเนื้อสับ
เนี่ยเลย
เอาหัว
ไม่รู้ได้ไงไปซื้อเนี่ย
ได้ยัง
เสร็จแล้ว
ห่อกลับบ้านให้จ้า
มึงห่อกลับบ้านแล้วเนี่ย
ตักถุงขาดนะพี่
แม่มึงเอา ถุงมาหน่วยพูดหวะ
เอาถุงไหนปุ๋ยไปหน้าบ้าน
ไม่ไม่เหลือให้กูกินเลยนี่นี่
เออ
โอ้
เอา
กูขาด
เยกมันไม่พอ
เอาตักเองเลยเอา
พูดถุงขาด
ถุงขาดโอ้โห
โอ้โปะ
โอ้ถุงขาดเลย
ไอ้ห่านี่พกถุงอะไรมาโอ้โห
ต้าเห็นถุงยางกับบ้านมึงไม่เลยวะ
อันนั้นมันคนละถุงเลยฮะ
อ้าว
เอานี่
เรียบร้อยนะครับ มาได้มาจานมา
ขาด
อื้อหือควร
บี
มึงเจอฝากกระติกอ่ะ
เเก็บเองลืมเองเข้าใจไหม
ตรงไหน
หมอเก็บเองฝาเก็บเอง
ให้มันเก็บ
ไอ้หมอ
กล้องเอาไว้ไหน
มีถุงเงินในกระบะ
เออเขาต้องรักษาอนามัยหน่อย
เออ
ตัวเมีย
กี่คน
มึงฟังนะ
คนเดียว เขายิ่งดูคลิปอยู่เขาดูทุกคลิปโอ้โห
ตอนเนี้ยคนเดียว
แม่ตอนค้าง
ซื้อกับถึงหลายคนหน่อย
ตอนค้างนะค้างชื่อคนเดียว
เอากระทะ
โอ้ย
ก่อนเนื้อน้ำซุป
แวบ
ผมจะให้เห็นช้ามจานนั่นตัว
โอ้มาเรียบร้อยครับ
ตัวเก็บของ
นี่ครับ เมนูนี่
ใช่แน่
เดี๋ยวผมจะมากินได้ครับ ไปก่อนครับ
ไปไหน